หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น กระทรวงการต่างประเทศสรุปสถานการณ์ผลกระทบต่อคนไทยจากสถานการณ์อิสราเอล-กาซาสถานะคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียชีวิต สามสิบสอง ราย โดยยอดลดลง หนึ่ง ราย เนื่องจากได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้ถูกควบคุมตัวและบาดเจ็บเพิ่มขึ้น หนึ่ง รายรวมเป็น สิบเก้า ราย ถูกจับกุมอีก หนึ่ง รายเป็น สิบเก้า ราย ทั้งนี้สอทได้ประสานผู้เกี่ยวข้องนำนักศึกษาอีก เจ็ดสิบห้า คนที่เหลือกลับประเทศไทยทั้งหมด กระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยด้วยว่าจนถึงวันนี้สถานทูตได้ช่วยเหลือคนไทยแล้วรวม ยี่สิบหก เที่ยวบินจำนวนผู้ได้รับการช่วยเหลือ ห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า คน ขณะนายกรัฐมนตรีขอแรงงานในอิสราเอลกลับไทยเร็วที่สุด โดยทางการอิสราเอลได้เพิ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินในบริเวณฉนวนกาซาอย่างเข้มข้นขึ้น ซึ่งน่าจะส่งผลให้สถานการณ์สู้รบรุนแรงยิ่งขึ้นและเป็นอันตรายต่อชีวิตและความปลอดภัยของชาวไทยในอิสราเอล รวมถึงเป็นไปได้ว่าการสู้รบจะขยายพื้นที่ ซึ่งอาจส่งผลต่อการเดินทางภายในประเทศและกระทบต่อการอพยพ ย้ำรัฐบาลมีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง และขอเรียกร้องให้เดินทางกลับไทยโดยเร็วที่สุด อุ๊งอิ๊งควงคุณหญิงพจมานร่วมงานเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าซึ่งถือเป็นการออกงานครั้งแรกหลังจากได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย มีรัฐมนตรีตบเท้าเข้าร่วมเพียบ อาทิอนุทิน นายแพทย์ชลน่าน วราวุธ นอกจากนี้ยังมีชัชชาติผู้ว่ากทม และพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมด้วย ด้านอนุทินฝากเนื้อฝากตัวกับอุ๊งอิ๊งขณะบิ๊กโจ๊กคุกเข่าไหว้สวยแนะนำตัวกับคุณหญิงพจมาน หลังสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้ประกาศขยับราคาน้ำตาลทรายหน้าโรงงาน สี่ บาทต่อกิโลกรัมมีผล ยี่สิบเก้า ตุลาคมหลังราคาโลกพุ่งทำให้ราคาขายปลีกในท้องตลาดขยับขึ้นนำไปแล้วส่งผลให้ราคาน้ำตาลทรายขาวขึ้นไปอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บาทจากเดิม สิบเก้า บาทและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ขยับขึ้นไปอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาทจากเดิม ยี่สิบ บาทขณะภูมิธรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกเรื่องน้ำตาลอยู่ในความดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรมแต่ในเมื่อขึ้นราคามาแล้วก็ถือเป็นความรับผิดชอบร่วมกันจากนี้จะต้องมีการหารือพยายามแก้ปัญหาที่จะตามมาเพื่อไม่ให้กระทบกับประชาชน สำนักข่าว บี บี ซี รายงานผลไต่สวนคดีการเสียชีวิตของน้องดอมวัย สิบเจ็ด ปี อดีตทีมหมูป่าอะคาเดมี่ติดถ้ำหลวงที่เสียชีวิตปริศนาเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากได้รับทุนฝึกฟุตบอลที่สถาบันฟุตบอลวิทยาลัยบรูคเฮาส์เมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษ เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพอาวุโสได้บันทึกผลสรุปว่าปลิดชีพตัวเองแต่ไม่ได้สรุปถึงแรงจูงใจและตำรวจไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามหรือสถานการณ์ที่น่าสงสัย ชนสนั่นเจ็ตสกีเสียหลักพุ่งประสานงาเรือหางยาวที่แล่นสวนมาในคลองหนองงูเห่าอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันทีสามรายเป็นชายสองรายและหญิงหนึ่งรายชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากเห็นเรือเจ็ตสกีขับขี่มาด้วยความเร็วก่อนจะเสียการควบคุมเพราะถูกลูกคลื่นขนาดใหญ่จนคนขี่ตกจากเจ็ตสกีร่วงตกคลองจากนั้นเจ็ตสกีได้พุ่งข้ามไปยังเลนที่เรือหางยาวกำลังแล่นสวนมาจนเกิดการชนประสานงากันขึ้น วงการบันเทิงสุดเศร้ามานพ อัศวเทพนักแสดงชื่อดังจากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมในวัย แปดสิบหก ปีหลังเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคนิ่วในกระเพาะอาหารและมีอาการติดเชื้อลามไปในกระแสเลือดกำหนดสวดพระอภิธรรมณวัดเจ้าอามบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยและพิธีฌาปนกิจวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาภาพยนตร์เรื่องธี่หยดมาแรงต่อเนื่องกวาดรายได้สู่ หนึ่งร้อย ล้านบาททั่วประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังทุบสถิติเปิดตัวทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยยอดรายได้ทั่วประเทศ สามสิบเก้า ล้านบาทในการเข้าฉายวันแรก